โรงเรียนบ้านสามแยกดงสวรรค์ ตำบลแหลมทอง ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาลำน้ำเจียง อำเภอภักดีชุมพล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง โดยการนำของนายพงศกรสุขเกษม ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสามแยกดงสวรรค์ โรงเรียนบ้านสามแยกดงสวรรค์ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า บ้านดงสวรรค์ ตำบลแหลมทอง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ มีเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ ห้าสิบสี่ ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียน สามสิบเจ็ด คน บุคลากรจำนวน หก คน หมู่บ้านในเขตบริการคือ บ้านดงสวรรค์ เป็นชุมชนชนบท ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้าง และเกษตรกรรม การดำเนินงานในปีที่ผ่านมา หนึ่ง มีการระดมทรัพยากรจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำ อาคารเรียนแบบสกศูนย์หนึ่งก ให้มีสภาพเหมาะกับการจัดการเรียนการสอนของนักเรียน สอง การดำเนินงานโครงการไร่นาพอเพียง มีการทำนาปี นาปรัง การเลี้ยงหมูป่า การเลี้ยงปลา การเพาะเห็ดนางฟ้า การปลูกแตงกวา และพืชผักสวนครัว เพื่อสนับสนุนอาหารกลางวันของโรงเรียน สาม การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันเฝ้าระวังโรคระบาดโควิด สิบเก้า มีการคัดกรองนักเรียน วัดอุณหภูมิ ล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง Social Distancing อย่างสม่ำเสมอ ออกมาตรการให้นักเรียนปฏิบัติเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด สี่ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ในสถานการณ์โรคระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โรงเรียนจึงปรับการเรียนการสอนตามสถานการณ์ โดยการหยุดเรียนออนไซต์ เปลี่ยนเป็นการเรียนออนแฮนด์ โดยคุณครูประจำชั้นได้จัดทำแบบฝึกหัดและใบงานให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้าน คุณครูประจำชั้นได้เฝ้าติดตามการเรียนออนแฮนด์ของนักเรียนทุกสัปดาห์ ตรวจใบงานแบบฝึก และใบงานใหม่ๆให้นักเรียนสม่ำเสมอ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา สมกับคำพูดของบุคลากรของโรงเรียนบ้านสามแยกดงสวรรค์ที่ว่า หยุดเรียน onsite แต่เราไม่หยุดเรียน on hand โรงเรียนบ้านสามแยกดงสวรรค์ โดยการนำของผอ.พงศกรสุขเกษม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบพระคุณค่ะ